ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ไม่น่าเชื่อนะครับว่าคนเราเนี่ยครับจะสมองหมาปัญญาควายได้จริงๆนะครับล่าสุดตามที่มีข้อมูลออกมานะครับว่าวันนี้นะครับก็คือทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่เอาลุงป้อมนะครับไม่เอาลุงป้อมเนี่ยก็คือทำให้ลุงป้อมต้องมาเป็นฝ่ายค้านนะครับต้องมาเป็นฝ่ายค้านซึ่งแน่นอนครับก็มีคนตั้งคำถามมาว่าวันนี้นี่ไงก็สุดท้ายแล้วไงว่าพรรคนะครับ พรรคก้าวไกลเดิมจนมาเป็นพรรคประชาชนไหนบอกว่าจะไม่จับมือกับลุงป้อมไงนะครับมีมีมีลุงไม่มีเราตอนนี้ลุงป้อมก็มาเป็นฝ่ายค้านร่วมกันทำงานกับฝ่ายค้านแล้วเป็นไงล่ะผิดคำพูดคำถามคือผมไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้คนที่บอกแบบนี้สมองยังเหลืออยู่หรือเปล่าหรือว่ากินหญ้าซะจนไม่มีมันสมองในการคิดและติดตองคำว่ามีลุงไม่มีเรานะครับคำว่ามีลุงไม่มีเราเนี่ยนะครับหรือไม่จับมือกับพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาตินั่นก็คือการจับมือการจัดตั้งรัฐบาลเพราะอะไรครับเพราะในระบบการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาลต้องรวบรวมเสียงข้างมากในสภาเพื่อจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลให้ได้เสียงมากที่สุดถ้าพรรคนะครับ ก้าวไกลหรือพรรคประชาชนเนี่ยนะครับไปจับมือนะครับไปจับมือกับพรรคพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติแล้วเพื่อมาจัดตั้งรัฐบาลอันนี้คือตบัดสัตย์อันนี้คือไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนอันนี้คือไม่ได้ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนนะครับทรยศประชาชนและหักหลังประชาชนแต่วันนี้จุดยืนของพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลก็คือไม่จับมือก็เลยต้องมาเป็นฝ่ายค้าน เมื่อมาเป็นฝ่ายค้านแล้วทางพรรคเพื่อไทยก็ไปรวบรวมเสียงนะครับพรรคเพื่อไทยคือพรรคที่นะครับไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนหักหลังประชาชนแล้วจัดตั้งรัฐบาลแต่หลังจากนั้นนะครับอยู่กันได้หนึ่งปีก็มีความแตกคอกันแตกแยกกันแล้วพรรคประชาพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยที่มีเสียงข้างมากไม่เอาพรรคพรรค พลังประชารัฐไม่เอาฝั่งลุงป้อมแถมคือไม่ได้เอาทั้งหมดนะครับนะครับไม่ได้เอาก็คือไม่ได้เอาทั้งหมดทั้งพรรคนะครับเอาเฉพาะอ่าไม่เอาเฉพาะกลุ่มลุงป้อมแต่อีกกลุ่มหนึ่งของพรรคพลัง ประชารัฐก็เอามาอันนี้เดี๋ยวมีปัญหาก็ว่ากันไปนะครับมีปัญหาก็ว่ากันไปยังไงก็มีปัญหาแน่นอนและนะครับสุดท้ายแล้วลุงป้อมจะไปไหนนะครับลุงป้อมสสฝ่ายฝ่ายที่สนับสนุนลุงป้อมแล้วก็อยู่กับลุงป้อมตัวลุงป้อมเองก็เป็นสสก็ต้องมาเป็นฝ่ายค้านซึ่งแน่นอนครับพรรคพลังประชาชนพรรคประชาชนเขาอยู่ของเขาเฉยๆเป็นฝ่ายค้านแล้วคนเข้ามาอยู่กับฝ่ายค้านมันไม่ใช่เป็นการจับมือนะครับคนที่มีสมองคิดนะครับเขาย่อมคิดได้ไม่มีหรอกครับวันนี้พรรคประชาชนบอกเฮ้ยปะนะอ่ะคุณมาอยู่กับผมมาเป็นฝ่ายค้านร่วมกันอ่ะคุณมาอยู่กับผมมาเป็นฝ่ายค้านร่วมกันคุณอยู่กับผมมาเป็นฝ่ายค้านร่วมกัน คุณลองใช้สมองนะครับที่มีอยู่น้อยนิดว่าวันนี้แต่ละพรรคพยายามทำทุกวิถีทางพยายามทำทุกอย่างนะพยายามที่จะโอ้โหเรียกว่าเพื่อให้ได้ไปเป็นรัฐบาลหรือเปล่าแม้กระทั่งพรรคประชาธิปัตย์ ก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เป็นรัฐบาลเพื่อนี้มีแต่พรรคประชาชนเท่านั้นหรือเปล่าหรือพรรคก้าวไกลเก่าหรือพรรคประชาชนเนี่ยที่ยังไงก็แล้วแต่ไม่สนใจในการที่จะเป็นรัฐบาลเพราะวันนี้รู้ตัวเองว่าตัวเองทำหน้าที่ฝ่ายค้านไม่มีการต่อรองผลประโยชน์ไม่มีการอะไรทั้งนั้นนะครับยืนยันว่าจะทำหน้าที่ฝ่ายแล้วอยู่ซึ่งพวกแน่นอนครับฝ่ายที่ทุกคนเนี่ยที่เข้าไปรวมตัวกันเพื่อจะเป็นรัฐบาลเนี่ยกัดกันเองแย่งทำข้าวหมากันเองแย่งผลประโยชน์กันเองสุดท้ายแตกคอกันแล้วเขาไม่เอาแล้วต้องหลุดมาเป็นฝ่ายค้านมันก็ไม่เกี่ยวกับพรรคประชาชนหรือเปล่า ถูกต้องหรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกสมองหมาปัญญาควายเหล่านี้ใช้สมองที่มีอยู่เพียงน้อยนิดเนี่ยคิดและทบทวนและไต่ตองก่อนที่จะออกมาพูดนะครับก่อนที่จะออกมาเห่าอะไร เพราะไม่งั้นนะครับมันคือการแสดงความโง่แล้วโง่อีกโง่แล้วโง่เลยของคนพวกนี้ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับไม่มีหรอกครับ พรรคที่จะบอกว่าเฮ้ยเวลาที่หลังเลือกตั้งแล้วนะครับมาอ่ะมาเฮ้ยจับมือเฮ้ยเรามาเป็นฝ่ายค้านกันเรามาเป็นฝ่ายค้านกันไม่มีครับ เขาต้องจัดตั้งรัฐบาลแล้วคนที่นะครับแกนนำรัฐบาลเขาไม่เอาถึงจะมาเป็นฝ่ายค้านเมื่อมาเป็นฝ่ายค้านแล้วก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะฝ่ายค้านไม่ว่าจะชอบกันหรือไม่ชอบกันหรือว่าจะยังไงไม่เกี่ยวเพราะต่างคนต่างทำหน้าที่ฝ่ายค้านนั่นคือคือการตรวจสอบ ฝ่ายค้านแต่ละนะครับ ยุคทุกยุคสมัยเขาทำหน้าที่กันเป็นอิสระอยู่แล้วนะครับนะในการโหวตในการอะไรไม่เกี่ยวครับเขาจะเอาเฉพาะพรรคแล้วทำหน้าที่ในการตรวจสอบแล้วก็ต้องดูว่าพรรคไหนที่มีการตรวจสอบทำหน้าที่ฝ่ายค้านตรวจสอบได้ดีที่สุด ไม่ใช่วันนี้พรรคประชาชนไปจับมือกับลุงป้อมแล้วมาเป็นฝ่ายค้านไม่เกี่ยวพรรคประชาชนเขาเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้วลุงป้อมโดนอัปเปหิออกมาจากพรรคเพื่อไทยแล้วต้องมาเป็นฝ่ายค้านไม่ได้จับมือกับลุงป้อมนะอย่าสมองหมาปัญญาควายครับฝากเอาไว้ด้วยครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ